โอ้โหติดไมค์ขนาดนี้รู้เลยว่าจะถ่ายรีวิวเข้าใหม่ใช่ไหมล่ะโหสุดยอดเลยติดไมค์นี่โม้จริงเลยนะ
เฮ้ยเรา make อยู่แล้ว เรา make sense มึงเอาไปคูดป่ะ
อ๋อ มา
วันนี้มีเข้าใหม่คันหนึ่ง วันนี้ช่วง
เป็นรถอะไร
ไม่พอดีพวกนี้ติดล่ม
เป็นรถอะไรเป็น TOYOTA YARIS เหรอ
ใช่เป็น TOYOTA YARIS
อ๋อ
ถ้ารู้จะถ่ายทำไมวะ
นะ
รู้ว่าถ่ายทำไมช่วงช่วงนี้ติดล่ม
รู้ แต่แต่แต่อยากให้คนรู้ไง
ไม่ไม่ฟังก่อนดิช่วงนี้ติดล่ม
ทำไมอ่ะ
ดูดิ มันเป็นล่มมันเป็นล่มแบรนด์
อ๋อนี่
limited
อ๋อ
อ่าจะ คือมีน้อยคนมากที่ได้เลย
สำหรับคนอะไร
ส่วนมากได้ทุกคน
ไม่น่าพูด
โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าอันนี้เป็น Toyota Yaris เป็นตัว E ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นตัว E ก็คันนี้ได้มาสภาพแบบดีเลยนะสภาพแบบว่าสวยเลยคืออันนี้เป็นแรกเข้าแล้วกันเนาะเป็นรถเข้าใหม่ที่ผมเพิ่งไปเอามาแล้วก็ ที่ไม่ได้ไปเอามาจากไอ้นี่นะเพิ่งไปเอามาจาก เอ็ม ไฟว์ เขาล้างรถให้ผมเสร็จเรียบร้อยผมก็ไปเอามา ครับ มาดูมาดูใครที่กำลังมองหา Toyota Yaris ตัวนี้อยู่นะครับวันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับภาษีก็คือไม่ขาดนะตามสภาพนะครับเดี๋ยวเราอาจจะไปเก็บงานเนาะพวกขัดสีชวีวันนะครับแล้วก็ขัดตาไฟให้ขาวๆหน่อยโอเคโฉมหน้าประมาณนี้ เห็นไหมไม่มีอะไรแตกหักไม่ชนไม่ได้ชนอะไรมาโอเคไหมพี่ๆ ส่วนถัดมาน้องอ่านแพนให้หน่อย ล้อแม็ก นะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับเราได้มาแม็กเดิมโรงงานนะโอเคสเปคยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า ก็คือล้อเดิมของมันสเปคเดิมของมันนะ แล้วตัวนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ใส่นี่สวยป่ะ อาร์ พี เอฟ วัน หรือว่า ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า
ใส่ขนาดก็สวยถ้าออกจากมาริโอ้มอเตอร์นี่ขายวะ
อ่าทีซี ขายโคตรโอเคถ้าใส่แบบแม็กก็จะสวยนะเอางี้คลิปนี้ผมให้แม็กชุดหนึ่งแล้วกันระยะเวลาก็เจ็ดวันเพราะว่าคันนี้มันชงเสร็จเจ็ดวันใช่ไหม
อ่า ครับ
ก็มี cleansing ทั้งคันเลยเหมือนเอาเป็นอาบน้ำเนาะโอเคภายในกันหน่อยน้องอัน นี่ครับ นี่ยงย้ำก่อนนะสภาพเข้าใหม่นะดูเห็นไหม อ่ามีตรงนี้ถลอกนิดหน่อยนะโอเคที่อื่นก็คือตามสภาพเลยเห็นปะ ไม่มีรอยอ่ะอ่ะดู ตรงนู้นน่าจะมีเรื่องของคราบกาวนิดนึงนะครับไอ้ที่ที่ติดแปะโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วก็คอนโซลก็คือแทบจะไม่ค่อยมีรอยนะครับพวงมาลัยเห็นไหม อ่ามีนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ได้มาค่อนข้างอ่าค่อนข้างสภาพดีเลยนะ สำหรับผมอะ โอเคเรื่องของเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับตัวนี้เบาะใหม่มากเลยนะ ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นเอ่อเบาะที่หุ้มมาใหม่เนาะทำมาใหม่นะครับ เนี่ยเออแต่ว่าก็สวยนะ เออดีว่ะเบาะนี้นุ่ม โอเคต่อมาเลยน้องอันมาดูด้านหลังกันดีกว่า อันนี้ก็ได้มานะ ได้มาด้วยเจ้าของคนเก่าก็ไม่ยอมถอดออก
กันสากันสา
อ่ะขอถามท่านผู้ชมหน่อยถ้าใครจะเป็นเจ้าของคนนี้อันนี้ควรถอดออกไหมพิมพ์คอมเมนต์นั่นหน่อย นะครับถ้าถอดออกเราก็ได้ ขัดไปเลยไงใช่ปะล่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาขัดทีหลัง อ่ะต่อมาครับเบาะหลัง ประมาณนี้นะครับอันนี้สภาพเข้าใหม่นะย้ำก่อนข้างในมันก็จะเป็นสองสีนะครับประมาณนั้นเลยโอเคทีนี้ฝาประตู หลัง สปอยเลอร์ ducktail หนึ่งตัว อ่าตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตัวครีบฉลามไหม อ่าท่านผู้ชม
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้
ท่านผู้ชมช่วยช่วยผมคิดหน่อยนะช่วยผมแต่งรถหน่อยละกันเนาะ อ่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแต่งรถนิดนึงนะครับอ่าส่วนกระจกหลังก็คือกระจกเดิมไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับนอกจากการเปลี่ยนฟิล์มเนาะ ด้านหลังก็ตัวนี้ อ่าตัว E นะครับ
ตัวอีพึ่ง
อ่าเดี๋ยวขัดขัดใหม่หมดเลย
เป็นตัว อีพึ่งมา
อ่าเป็นตัว E พึ่ง พึ่งมา
อ๋อเพิ่งมาใหม่เลย
ครับ เป็นไงเล่าอ่าโอเค เอ้ยเดิมนะ อ่าเดี๋ยวมีการเก็บเก็บสีนิดหน่อยนะครับมีการเก็บสีนิดหน่อย อ่าโช้ค
ถาดรองถาดข้างล่างมีหมดเลย
โช้คใช้งานได้ อ่าโช้คใช้งานได้นะครับ อ่าโอเคผมเปิดเลยนะ ดูพร้อมกันนะครับ นี่ อ่ะ ยางมีการเก็บสีมาแล้ว โอเคมีการเก็บสี อันนี้มีการเก็บสีมาเนาะ แล้วก็นี่อะไรติ่งกล้องเหรออ่ะกล้องนะครับมีมาให้เห็นไหม
อ๋อ
กล้องส่งด้านหลังไง
ใช่
เพราะว่าตัวนี้ตัว E มันไม่มีเรื่องของตัวความปลอดภัยด้านหลัง
อันนี้เขาน่าจะติดเพิ่มมา
อ่าติดเพิ่มมาท่อครับ ให้ดูท่อ นี่อยากได้ท่อดังๆไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้เพราะว่าคันนี้ผมไป ผมไปรายการแข่งดิฟอะนะครับไปรายการแข่งดิฟก็โอเคนะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเจอคันนี้ได้ที่สองที่สามถ้าจำไม่ผิด อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็ดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปละ นะครับนี่คือสภาพเข้าใหม่นะทุกคน บอกแล้ว real มากเลยนะอ่าตัวนี้มีล็อกเบรก ล็อกล็อกเกียร์ด้วยนะ
อ่า
นะครับถ้าสมมุติเราใส่เกียร์ปุ๊บมันก็จะล็อกแล้วก็ทำสตาร์ทให้ทำให้สตาร์ทไม่ติด
แล้วใส่เกียร์หนึ่งอ่ะ
เอาครับดูด้านหน้ากันหน่อย อ่ะคันนี้มีการเก็บสีมาเนาะ แบตเตอรี่ครับ ของ เอฟ บี โอเคไหมคุณพี่ดูสภาพก่อนไฟหน้าเห็นไหมมันเหลืองตามงานใช้งานนะก็สามารถขัดได้ อ่ะเครื่อง วี วี ที ไอ ครับ มอมแมมนิดนึง เดี๋ยวจัดให้ใหม่หมดเลย cleansing ใหม่หมดเลยด้วยค่าพวกนี้เดี๋ยวจะจัดให้แบบว่า สะอาดกว่า ขาวกว่าตัวผมมาเอาป่ะ
โอ้ยถ้าทุกอย่างขาวกว่าพี่ผม
แน่นอนอยู่แล้วนะ
ดูรี่เนี่ย
อ้าวโอเคนะครับคันนี้ผมว่าราคาไม่ข้ามหลักสามสาม
เหลือหาง
หลักสาม
ผมว่าสองอ่ะ
อ่าไม่ อ่าสองประมาณสอง
สองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกสองห้าสองสี่
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ประมาณอยู่
สองสามสองสอง สองหนึ่ง
กูขาย
อ่าอ่าขายรถ
อ่าโอเคนะครับราคาเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณแรงสองต้นถึงสองกลาง
อ่า
นะครับคันนี้สองต้นถึงสองกลาง
ผ่อนประมาณสี่ห้าพัน
อ่าผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
เบาๆเบาๆ
ประมาณนั้นนะครับก็ใครอยากได้ก็สามารถ ทักเข้ามาเลย
ครับ
พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับคลิปนี้พิเศษนะบอกแล้วนะว่าให้เวลาเจ็ดวันสำหรับการตัดสินใจนะครับผมจัดแม็กให้หนึ่งชุดโอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเอามาขายปกติก็โอ้โหต้นทุนมันก็มาไอ้นี่แล้วเนาะ ก็ถ้าใส่แม็กก็เพิ่มต้นทุนอีกประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทเนาะแล้วก็น่าจะราคามันก็อัพขึ้นนะครับแต่ผมขายอันนี้นะอย่าลืมนะค่าคอมเมนต์มานะครับอันนี้ค่าบริการก็คือให้ฟรีไปเลยเนาะเมื่อวานเนาะ เอาไหมค่าบริการฟรีไปเลย อ่าค่าบริการฟรีเลยนะครับก็ฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับอย่าลืมนะทักมาได้เลยคอมเมนต์พิมพ์มาครับบ๊ายบายครับ